สืบเนื่องต่อจากกรณีที่ทำแฟนคลับงง ว่าแม่หมูนั้นอันฟอลโล่ไอจีของใบเตย ล่าสุดแม่หมูได้ออกมาตอบถึงประเด็นดังกล่าวแล้ว หลังมีดราม่าอันฟอลว่าเดี๋ยวขอไปเช็คดูก่อน อาจจะเป็นที่ไอจีมีปัญหา ล่าสุดมีคนตั้งข้อสงสัยในกระทู้ในเว็บพันทิป ดอท คอม เกี่ยวกับประเด็นนี้ ซึ่งมีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมายโดยบอกว่าจากที่ติดตามนายมา แม่หมูเป็นคนขี้งอนอยู่แล้ว ตอนนี้ก็ต้องเข้าใจว่าไม่มีคู่ชีวิต ไม่มีญาติ ไม่มีกลุ่มเพื่อน มีแค่ลูกชายคนเดียว และพอลูกชายโตขึ้นก็ใช่ว่าจะคุยกันได้ทุกเรื่อง ตอนออกไปทำงานก็ยังได้พบเจอผู้คนมีสังคมบ้าง แกก็แฮปปี้มีเพื่อนคุย ตอนนี้สุขภาพไม่ดีและอายุที่มากขึ้น ทำให้ไม่ได้ออกไปทำงานกับลูกอีก ต้องให้คนอื่นมาดูแลงานแทน ช่วงที่หยุดทำงานแรกๆ เคยไลฟ์บ่นเหงาและบอกว่าตัวเองป่วยเป็นซึมเศร้า วันดีคืนดีก็น้อยใจลูก น้อยใจแฟนลูก น้อยใจผู้จัดการ เรียกว่า ใครที่แกสนิทคือโดนยกแก๊ง เหมือนควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ตอนนี้ทุกคนกำลังช่วยกันรักษา ส่วนสาวใบเฟิร์นก็ดูรับมือได้ เป็นคนที่มองอะไรในแง่บวก และมีวุฒิภาวะ ขอให้กำลังใจกับนาย นายก็คงเครียดแหละ แม้ป่วยก็ต้องรักษา แต่มันไปกระทบกับแฟน กับทีมงานด้วย ก็ต้องมารองรับอารมณ์สวิงของแม่ หวังว่าจะจับมือผ่านกันไปได้นะคะ น้องนาย น้องใบเฟิร์น